พาโรมานี่ซ้อมค่ายใหญ่แล้วครับโอ้ยดูหมัดครับแม่นี่ครับมาแล้วครับ โอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับต้องระวังนะครับนี่ครับหลากหลายครับ
ทำสติให้ดีครับยอดยาหยีโอ้โหเจอไปอีกสองหมัดครับ
เครื่องต้องร้อนแล้วนะครับรับไม่ได้นะครับ
โอ้โหตอนนี้เลือกจิ้มแล้วครับทางด้านของพาโลมาต่อยลำตัว้สลับใบหน้า
อืม โอ ย
โอ้โหดูครับหันซ้ายหันขวาหันด้วยหันขวาแล้วครับยอดยาหยี
มายังไงครับเป็นกระท้อนก่อนหรือเปล่าว่าโดนทุบเยอะๆนี่สีข้างนี่มีอาการนะครับโอ้ย ไม่ไหวนะครับรับอย่างนี้รับเยอะเกินไปครับ
โอ้โหน่าจะเรียบร้อยครับ
ไม่ไหวครับเปาบอยบอกแค่สี่พอครับจบเลยครับ มาถึงประเคนเลยครับ นี่ครับต่อยเป็นนะครับต่อยเป้าใหญ่ด้วยครับข้อสำคัญ หน้านี้ยังพอทนได้ครับแต่ว่านี่ครับสีข้างครับโอ้โห มาแบบรัวๆเคาะชายโครงแบบเบิ้ลๆนะครับคุณมารุต
คือคิดจะสวนยังสวนไม่ทันเลยครับทางด้านของยอดยาหยีครับนี่ครับโดนเข่าเข้าไปอีกโดนต่อยลำตัวซ้ำๆโอ้โหดูครับจ้องต่อยจ้องอัดลำตัวอย่างเดียวเลยครับพาโลมาอาลาสแล้วก็ไม่ไหวครับ เจอไปประมาณ สี่ห้า หมัด โดนสะสมมาตั้งแต่ช่วงต้นยกแล้วล่ะครับ โอ้โหแล้ววันนี้เธอดุจริงๆครับพาโลมาอาลานส์
นะมา ต้องบอกว่าเจอกระดูกชิ้นโตเลยครับไม่เป็นไรครับวันนี้แพ้กลับไปฟิตซ้อมใหม่ครับให้กำลังใจกันต่อโอ้แต่ว่าโดนหนักจริงๆครับ